สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกราชดำเนินรวมใจเพื่อแฟนมวยนะครับวันพุธที่เก้าสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันนี้ไม่มีการถ่ายทอดสดทางใดนะครับ ศึกราชดำเนินรวมใจเพื่อแฟนมวยแบบไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า ไม่ให้แฟนมวยเข้าดูเลยไม่มีการถ่ายทอดสดสักช่องทาง เพื่อแบบไหนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับวันนี้วันพุธที่เก้าสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับคู่แรกนั้นธีรพงศ์ไกรศิริภพบ็อกซิ่งยิมพบกับท่านเพชรพนมสสละชีพพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นเจริญสุขสจต้งปราจีนพบกับท่านฟ้าประธาน สิงห์อาชวินนะครับ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ คู่ที่ สามก็จะเป็นทางด้านด่วนเก้าเก้าสจต้งปราจีน พบกับทางด้านกำปั้นทองชอหพยัคฆ์คู่นี้พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยหกปอนด์ คู่ที่สี่มังกรเหล็กเปิ้ลนครนะครับพบกับทางด้าน ขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ คู่ที่ห้าก็จะเป็นแพรวพราวเพชรพราวฟ้าหรือเจ้าปลาคาร์ฟนะครับวันนี้พบกับนายเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์คู่ที่หกก็จะเป็นทางด้านสู้ศึกทีซีมวยไทยหรือเจ้าสู้ศึกสพันนุชพบกับทางด้านเพชรแสนแสบสจตรงปราจีนพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ คู่ที่เจ็ดก็จะเป็นเพชรเมืองศรีทีเด็ดเก้าสิบเก้าพบกับทางด้านจอมพรัญชัยพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ คู่ที่แปดของรายการนะครับกำชัยพรหลักบุญพบกับท่านเดโชปอบริรักษ์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ คู่ที่เก้าก็จะเป็นบังตอพอหลักบุญนะครับพบกับท่านขุนศึกเล็ก ยูฟ่าบุมเด็กเซียนพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ และคู่เอกของรายการก็จะเป็นชายล่าพอหลักบุญพบกับทางด้านโฟกัสแอสสันป่าตองพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับนี่เป็นคู่มวยในวันนี้ ต่อไปมาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะครับธีรพงศ์มา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดแปด ลดไป หนึ่งจุดแปด เพชรพนมมา หนึ่งร้อยสิบจุดแปด ลดไป ศูนย์จุดแปด เจริญสุขมา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเจ็ด ขาดไป ศูนย์จุดสาม ฟ้าประธานมา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสาม ลดไป สองจุดสาม ลดไปกิโลนิดๆนะครับด่วนเก้าเก้าสจตรงปราจีน มาหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับลดไปสองปอนด์ฉะนั้นกำปั้นทองมา หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง มังกรเหล็กมา หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ลดไปปอนด์หนึ่งฉะนั้นขุนศึกน้อยมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปด ลดไป ศูนย์จุดแปด แพรวพราวเพชรพราวฟ้ามา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดห้า ลดไป ศูนย์จุดห้า ทางด้านเพชรบ้านไร่มา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ ลดไป สามจุดสี่ โอ้โหลดเยอะด้วยนะครับลดไปกิโลครึ่งเลย สู้ศึกมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง ส่วนด้านเพชรแสนแสบ มา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก ลดไป ศูนย์จุดหก นะครับเพชรเมืองศรีนะครับมา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ จอมพลันชัยมา หนึ่งร้อยสาม สิบเจ็ดจุดห้า ลดไป หนึ่งจุดห้า กำชัยพอหลักบุญมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดแปด ลดไป หนึ่งจุดแปด เดโชปไวรักมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเก้า ขาดไป ศูนย์จุดหนึ่ง บังตอมา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดห้า ลดไป หนึ่งจุดห้า ขุนศึกเล็กมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปด ลดไป ศูนย์จุดแปด แล้วก็ชายล่ามา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดหนึ่ง ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง โฟกัสมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสาม ลดไป ศูนย์จุดสาม นี่เป็นน้ำหนักมวยเมื่อเช้านะครับ ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นธีรพงศ์เป็นต่อ ห้าสี่ นะครับธีรพงศ์เป็นต่อ ห้าสี่ เจริญสุขสจต้งปราจีนเป็นต่อในราคา สิบเก้า ด่วนเก้าเก้ากำปั้นทองด่วนเก้าเก้าเป็นต่อ ห้าสี่ มังกรเหล็กขุนศึกน้อยขุนศึกน้อยเป็นต่อ ห้าสี่ แพรวพราวเพชรบ้านไร่เพชรบ้านไร่เป็นต่อ สิบเอ็ดแปด สู้ศึกเพชรแสนแสบเพชรแสนแสบเป็นต่อ สิบเก้า เพชรเมืองศรีกับจอมจอมเป็นต่อ ห้าสี่ ไหลไป สิบเอ็ดแปด นะครับกำชัยกับเดโชนะครับเดโชเป็นต่อ สิบเอ็ดแปด ไหลไป สามสอง บังต่อขุนศึกเล็ก บังต่อเป็นต่อในราคา ห้าสี่ ชายล่าเป็นต่อในราคา ห้าสี่ นะครับนี่เป็นราคาเรทมวยประจำวันนี้นะครับแฟนคลับก็ลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด ไลน์พักชกระบบอัตโนมัตินะครับ แอด พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแฟนคลับก็ไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะครับโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมให้คำแนะนำนะครับที่นี่ราคาเรทเปิดมาก่อนมันชกสองวันสามวันเลยนะครับเข้าไปดูเข้าไปจดข้อมูลไว้นำมาเปรียบเทียบกับราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักราคาเรทก่อนมวยชกและก็ราคาสดๆจากขอบเวทีที่ตรงนี้บริการฟรีนะครับ แล้วก็ที่นี่ราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาทเปิดให้เราได้ออกตัวบังทุนนะครับใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวได้นะครับแอปพลิเคชันสองสี่ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับต่อไปมาดูมารักมาชอบผมนะครับคู่แรกนั้นธีรพงศ์ไกรศิลปบ็อกซิ่งยิมเจอกับเพชรพนมสอสลาชีพธีรพงศ์นี่ หนักแรง เขาเข้มความมั่นคงดีส่วนเพชรพนมนี่ฟอร์มหลังเนี่ย หาคำว่าชนะไม่เป็น เรทเปิดมาให้ทางด้านธีรพงศ์เป็นต่อ ห้าสี่ วันนี้ลงทุนรองครับรองเป็นทีเด็ดเลยนะครับคู่นี้เปิดหัวมาผมชอบมาก น่าลงทุนรองไปที่เพชรพนมสอสละชีพครับเปิดหัวนะครับคู่ที่สองเจริญสุขสจตงประจินเจอกับฟ้าประธาน เจริญสุขนี่กระดูกยังไม่ถึงนะฟ้าประธานกระดูกดีแต่ว่านานๆชกที เจริญสุขเตะขาต่อยหมัดแรงมีลุ้นทุกยกมีลุ้นทุกวินาที วันนี้น่าติดตามครับเป็นต่อต้องต่อเป็นรองต้องรองผมชอบไปที่เจริญสุขสจตงปราจีน คู่ที่สามด่วนเก้าเก้าสจตงปราจีนพบกับกำปั้นทองชอพยัคฆ์ คู่นี้ใกล้เคียงกันด่วนเก้าเก้าเตะขาต่อยหมัดแรงลุ้นน้ำน็อกได้ตลอด ถ้าว่าวันนี้ปล่อยเวทน้ำหนักขึ้นมาเมื่อเช้านี้ปล่อยเวทมายังมาลดน้ำหนักอีก กำปั้นทองนี่สูงยาว หลักเหลี่ยมดีประเภทสู้จริงร้ายมาก ด่วนเก้าเก้าขึ้นมาเป็นต่อต้นต้นนี่อันตรายเพราะว่าด่วนเก้าเก้าเตะขาต่อยหมัดแรงลุ้นนับน็อกได้แต่ว่าถ้าไม่นับไม่น็อก กำปั้นทองยาวใหญ่กว่าวันนี้จะเบียดผ่านท้ายๆลงทุนน้อยได้เยอะรองไปที่กำปั้นทองชอพยัคฆ์ครับคู่ที่สามของรายการ คู่ที่สี่นะครับมังกรเหล็กเปิ้ลนครเจอกับขุนศึกน้อยมุมเด็กเซียน มังกรเหล็กสูงยาวเข่าแหลมรุนแรงทุกลูกฟอร์มสด ร่างกายดีส่วนขุนศึกน้อยหลักเหลี่ยมดีฉลาด แต่ว่าเสียเปรียบรูปร่าง เทรดเปิดมาเป็นต่อวันนี้น่าลงทุนรองครับรองไปที่มังกรเหล็กเปิ้ลนครเป็นมวยรองตัวที่สองที่ผมชอบมากเลยนะครับรองไปที่มังกรเหล็กเปิ้ลนคร ลุ้นปลายปลายเบียดผ่านได้ ลงทุนน้อยได้เยอะเช่นเดียวกันนะครับคู่ที่ ห้านะครับแพรวพราวเพชรแพรวฟ้าหรือเจ้าปลาคาร์ฟประเภทที่เองข้าไม่ว่าที่ข้าเองอยู่โวยช่วงนี้ร่างกายก็เริ่มกรอบเพราะว่าอายุเยอะแล้วนะครับส่วนเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินสูงยาวเข่าแหลม ประเภทหนักแรงเดินจับเดินตีแต่ผมก็ยังชอบไปที่แพรวพราวเพชรแพรวฟ้าหรือเจ้าปลาคาร์ฟมีลุ้นตลอดวันนี้ถ้าสู้จริงมีลุ้นแน่ลงทุนลองไปเถอะครับมีโอกาสพลิกมาเป็นต่อ และมีโอกาสพลิกชนะได้ด้วยผมชอบไว้ที่ แพรวพราวเพชรเผาฟ้านะครับ คู่ที่ หกของรายการนะครับสู้ศึกทีซีมวยไทยเจอกับเพชรแสนแสบสจต้งปราจีนสู้ศึกในประเภทเก๋าเกมหนักแรง เข่าในเหนียวหนึบกระดูกดีส่วนเพชรแสนแสบเนี่ยเตะขาต่อยหมัดแรงมากนะครับ มีลุ้นนับนอกได้ด้วยแต่ว่าถ้าไม่นับไม่นอกผมมองว่าสู้ศึกเก๋ากว่า หนักแรงมีลุ้นตลอดน่าจะลดน่าจะตัวรอดได้วันนี้ลงทุนรองเบคู่นะครับสู้ศึกทีซีมวยไทยเป็นมวยที่น่ารองนะครับ คู่ที่เจ็ดครับเพชรเมืองศรีทีเด็ดเก้าสิบเก้าเพชรเมืองศรีสจารุวรรณ วันนี้เจอกับจอมพรัญชัยคู่นี้เพชรเมืองศรีอาวุธหลากหลายหนักแรง จอมพรัญชัยก็หนักแรงเช่นเดียวกันแต่ว่าความมั่นคงเนี่ยดูจะจอมจะได้เปรียบ ผมยังมองว่าวันนี้น่าลงทุนรองนะครับรองไปที่เพชรเมืองศรีฝีมือดีลูกเตะก้านคอก็แม่น มีโอกาสพลิกกลับมาเป็นต่อได้ด้วย ถ้าจะแพ้คือพลิกแพ้ไปปลายรองไว้มีโอกาสออกตัวบางทุนผมชอบไปที่เพชรเมืองศรีที่เด็ดเก้าสิบเก้านะครับ คู่ที่ แปดนะครับกำชัยพอหลักบุญเจอกับทางด้านเดโชปอเวลักษ์เข่าเจอเข่าหนักแรงทั้งคู่กำชัยเนี่ยจะมีลูกศอกสลับศอกเสริมส่วนเดโชเนี่ย ประเภท สดจากขั้วสดจากต้นนะครับเดินจับเดินตีมีลุ้นตลอด วันนี้ผมชอบไปที่เดโชปอบริลักษ์ วันนี้น่าจะเบียดผ่านท้ายๆร่างกายดีกว่า น่าติดตามครับเดโชปอบริลักษ์ซ้อมสิงห์มาวินนะครับ คู่ที่เก้ารายการบังตอพอหลักบุญครับจากอุบลราชธานีซ้อมอยู่กับเสี่ยแขกนะครับเจอขุนศึกเล็กขุนศึกเล็กนี่ประเภทฝีมือดีแต่ว่ากระดูกเป็นรองบังตอนี่แข็งแกร่งเดินจับเดินตีมีหมัดมีศอกสลับนะครับ ตัวนี้แข็งแกร่งแต่ว่าผมมองว่าวันนี้บังตอเป็นมวยหมัดมวยเข่า เจอกับมวยฝีมืออย่างขุนศึกเล็กขึ้นมาเป็นต่อไม่ดี รองไปที่ขุนศึกเล็กครับต้นๆมีโอกาสฉาย จะแพ้คือพลิกแพ้ปลายปลายหรือว่าพลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่น แต่ว่าถ้าไม่พลาดบล็อกหมัดบล็อกศอกก็ดีวันนี้ขุนศึกเล็กเป็นมวยที่น่ารองอีกคู่ มีโอกาสออกตัวบังทุนครับผมชอบไปที่ขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนและคู่เอกของรายการวันนี้ชายล่าพอหลักบุญเจอกับเพชรโฟกัสแอสสันปะตองคู่นี้เคยซ้อมกับเซแขกด้วยกัน ชายล่าเนี่ยเขาเกมตีนซ้ายเนียนประเภทผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับเจอกับเพชรโฟกัสตัวนี้ดาวรุ่งฟอร์มสดแต่เป็นนักชกรุ่นน้อง ผมมองว่าใจพี่คมใจน้องวันนี้ชอบไปที่ชายล่าพอหลักบุญน่าจะ โชว์ฟอร์มได้สำเร็จนะครับสรุปมวยรักมาชอบวันนี้คู่แรกนั้นชอบไปที่เพชรพนมสอสละชีพเป็นมวยที่น่ารองคู่ที่สองชอบไปที่เจริญสุขสจโต้งปราจีนคู่ที่สามรองไปที่กำปั้นทองชอพยัคฆ์คู่ที่สี่รองไปที่มังกรเหล็กเป็นนครสูงยาวใหญ่น่าจะเบียดผ่านท้ายๆคู่ที่สามคู่ต่อมารองไปที่แพรวพราวเพชรพราวฟ้าหรือเจ้าปลาครับหน้าติดตาม ต่อมาก็ รองไปที่สู้ศึกทีซีมวยไทย และรองไปที่เพชรเมืองศรีทีเด็ดเก้าสิบเก้าชอบไปที่เดโชปวเรรักษ์ เขาในเหนียวหนึบร่างกายดีน่าติดตาม ลองไปที่ขุนศึกเล็กบุ๋มเด็กเซียนและปิดท้ายรายการด้วยชายล่าพอหลักบุญขอบคุณแฟนคลับนะครับที่อยู่ข้างผมมาโดยตลอดร่วมคอมเมนต์ร่วมเป็นกำลังใจ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ